เราก็ทำเต็มที่อะค่ะแต่ว่าทุกคนมาด้วย energy ที่แบบตั้งใจทำแล้วก็อย่าง ที่เต้าได้อ่านบทเต้าก็รู้สึกว่าสนุกมากรู้สึกแบบเฮ้ย พี่ออฟสามารถแบบเล่าแบบนี้ให้มันน่าตื่นเต้นและต่อให้เป็นเรื่องราวที่เล่าถึงเรื่องอดีตหรือว่าเรื่องที่เป็นตำนานแต่ก็ยังมีความใหม่ทั้งในเรื่องของ นักแสดงแล้วก็รวมถึงเอ่อเรื่องของบทด้วยอะไรเงี้ย
อืมแล้วใน
เดี๋ยวแฟนๆจะสับสน
part
จากนายเจ้าบอกว่าพุทธากับนายพุทธานาคีครั้งเนี้ยจะไม่ใช่ภาคต่อ นาคีหนึ่งนาคี
โอเค ใช่ค่ะครุฑานาคีภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่จะไม่ได้แบบเป็นภาคต่อของของภาคที่แล้วนาคีสองหรือว่าละครเลยคือคนที่ไม่เคยดูก็สามารถแบบดูได้สนุกมาก
อืม อืมแล้วใน part ของสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นเราได้มีการเริ่มสัมผัสหรือมีการสื่อสารยังไงว่าเราจะกลับมารับบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็อย่างวันนี้มีการบวงสรวงแต่ว่าก็เป็นการแบบว่าเบิกฤกษ์ขอ